สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฐานลุ่มหลงในดงตาลค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ
ลงในดงตาลค่ะ
ไปพบกับคุณยายบุญยืนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคุณยายบุญยืนเนี่ยอยู่หรือเปล่า ไปค่ะ
ไปกัน สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
จ้า
ยายทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำปลาจ้า
อืมแล้วเอาไปทำอะไรเอ่ย
ก็ทำไว้ให้เด็กๆเล่นกันที่เคยทำมา
อ๋อ
อ๋อ
นักศึกษาเขามาเขาก็มาดูกันมาหัดทำกัน
อ๋อค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีหลายอย่างมีเข่งมีปลาทำประจำอยู่ก็คือปลาตะโก
อืมวันนี้ยายสอนหนูทำหน่อยนะ
ทำปลานะ
จ้ะได้
ได้จ้ะ
อันนี้เริ่มแรกก็คือฉีกแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
เออ
โอเคกันมาเลย
อ๋อ
ให้มันเท่ากันใช่ไหมยาย
เท่ากัน
จ้ะ อันนี้ อันนี้
แล้วก็เอา
แล้วก็เอา
อันนี้เออ
ข้างหลัง ใช่ไหมคะ แค่นี้
แล้วก็อันนี้เขามาทำอันนี้
อันนี้ เอาอันนี้
หนู
พับ
อันนี้ แบบนี้
แล้วก็อันนี้
อันนี้มาอันนี้
สอดสอดเข้าไปใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้แล้วขึ้นบน
เอาที่บนเลย
ยายคะแล้วตอนเนี้ยแบบมีคนเข้ามาเที่ยวที่นี่เยอะไหมคะ
ก็มีมาเรื่อยๆ
อ๋อแบบจะส่วนมากจะเป็นกลุ่มนักศึกษาที่เขามาแบบมาดู
เป็นกลุ่มนักศึกษา
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาสั่งผักไปก่อน
เราต้น ยายแล้วต้นตาลที่นี่เราก็คือเอามาทำแบบนี้ใช่ปะเราต้องไปตัดมา
ใช่ต้องขึ้นตัดโยดมา
อืม ตัดใบประมาณไหนอะยาย
โยดไหนเลยอะโยดกลางไหนเลย
อ๋อ
ถ้าอันนอกมันสีเขียว
อ๋อ
อืม
ต้องเอาโยดกลางจะเป็นสีอ่อน
ถ้ากลางๆมันจะเป็นสีแบบ
เป็นสี
อย่างนี้
นี้
สีอ่อนเป็นใบอ่อน
อืม
จะทำผัดทำอะไรทุกอย่างต้องเอาใบอ่อนอย่างนี้
อืม
อ๋อ
ยายอย่างพัดเนี่ย เราต้องเอาใบไปทำอะไรก่อนถึงจะมาเป็นพัดได้อะค่ะ
ใบมันต้องตากแดดก่อน
อ๋อต้องตากให้แห้งเลยใช่ไหมคะ
เอามาตากแดดให้แห้ง ให้แห้ง
แล้วก็เอามาตัดเป็นลูก
เอามาตัด มาใส่ไม้
อืม
เจาะเสียบแล้วถึงมากกระยักนี่ทีหลังเนี่ย
อืมอย่างกระหยักนี่ยายทำยังไงคะตัด
ก็
ตามลูก
ตัดตามผัดนี้ไป ตามที่เรามัดไว้แล้วอะ
อ
อื
ใส่
ืม
ม
ไม้ไว้แล้วเราก็มากระยัก ถ้าเอาไม้ใส่รูนี่นะพอไม้ใส่รูนี่แล้ว
อ๋อให้มันตรงกัน
เราก็ให้ตรงกันทั้งหมดฝานข้างให้สวยแล้วก็ เราก็มากระยัก
อืม
กระยักเราพอเสร็จกันนี่ก็ที่นี่ก็เย็บอย่างเดียว
อย่างพัดนี่เราก็ไปสร้างมูลค่าได้ใช่ไหมคะยาย
ได้เพลงอย่างเนี้ย
ประมาณอะไรเท่าไหร่คะ
80
โอ
เย็บ้แล้ว
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ถ้าว่าเขียนระบายสีอะไรเป็นต้นตาลเป็นอะไรก็เป็น 1,100
ก็เพิ่มได้อีก เนี่ย
ยายแล้วอันนี้คือลูกอะไรคะ
ลูกกระโนเรียกว่ากระโนงอก
อืมแล้วมันเอามาทำอะไร
ที่กินเจ้า เชื่อบกินโทดกิน
อืม
ได้หลายอย่าง มาโทดเป็นกระโนงอก
อันนี้ยายก็ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเอง
อันนี้คือลูกตะกร้อใช่ไหมคะ
ลูกกระโต ใช่หลายอย่างใบตาล
อืม
ใช้ได้ทุกอย่าง
อันนี้คือ
เป็นตัวมา
อ๋อ
เสร็จแล้ว น่ารักไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นปลาใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือก้างปลาค่ะ
อืม
เอาไปทอดกินได้ไหมคะ เมนูกลางวันนี้นะคะ เดี๋ยวยายจะทำปลา แล้ว
เรียนทอด
ปลาตะเพียนทอดให้เรากินนะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายบุญยืนนะคะ ที่ให้ความรู้กับเราค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วฐานต่อไปนะคะ เราจะไปอยู่ที่ไหนในไร่กร่างไปทำอะไร รอติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย